นี่พิมพ์ปกติหรือพิมพ์มาก ปกติ พิมพ์ละเอียดนะ
ไม่หลบหน่อยนิดนึง
ก็เสมอกันแล้วเนี่ย
มองไม่เห็นเวลามันตีโค้ง
ไป
โอ้โหไม่ลากเลยอ่ะ
ขึ้นเลย
เขาจะเดินหนีไปไหนแล้วก็
หัวหน้าหัวหน้าอัพเลย อัพสี่ อ่ะกูเก็บไปแล้วมึงก็ยังจะเอาลงเอาลงมาให้กูเฮ้ยหัวเบาไอ้เจ๊
อ้าวสรุปเบาเลยนะ
หัวหนัก
เขาคอร์สไว้เปล่า
ไม่รู้
เบาอีกแก้ว
ฮะ
เบาไปอีกแก้ว
หัวหนักอยู่ดิ
กินกินขวา
กินขวา ทิมซ้ายทิมซ้ายก่อนเลย
ขวาไปซ้ายไปซ้าย อีก ไม่พอ
เยอะ
อืมบินดีอะพี่ ผมกินอยู่ไปอีก ผมกินอยู่
กินขวาเยอะเลย เอ้ย
ไหนปะอะไรหลุดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ เดี๋ยวดูให้ บินไปก่อน
ฝาเหรอ
กินซ้ายเป็นอีกอีกกินซ้ายอีก อะไรลูกอะ ลงก่อนนะงั้นลงก่อนนะ
เอาทีมให้อยู่เลยดิ
แล้วถ้าเกิดมันเกิด
ทิม ทิมให้อยู่เลย
ผิดพลาดขึ้นมาล่ะ อ่ะหัวหนักอีกอะไรวะสองกิ๊กบอกแล้วเราคอได้ป่ะเออได้อยู่
ยังกินขวาไหมน่ะ กินไหม
เบาเบาเบา
ไอ้นั่นหลุดหรือมั้งไอ้ อะไรวะฝารีแท็กอะ ฝาเกียร์ดออะ
เจดองเจดองไม่มี
อัพเลยดิ
ไม่มีเหรอ
สองกิ๊ก
เดี๋ยวดูนะเฮียกลางร้อยอยู่นะ
เออแล้ว
อืม
เออ
เปิดเปิดแบบนั้นแหละ
<laughs> ฝาฝา ฝาจริง
ฝา
เอาไงจะบินไปก่อน
บินไปก่อน บินไปก่อน
ไม่เลย
บินไปก่อนเพิ่ง
เดี๋ยวได้
ขออัพกิ๊กนะ
เพิ่งสองนาทีเอง
ไม่บินดีนะเนี่ยสติ๊กเจ็ดสิบนวลดีจังเลย ถือว่านวลนะเนี่ย อ่าลองตัดนะ เฮ้ย
ร่อน
โอ้
เดี๋ยวเปลี่ยนดู
ซื้อเลยแก
หนึ่งสามเจบอก
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าซื้อ
คิว
หาซื้อลำตอนกล่องไอ้เหี้ย
ของ วี คิว ของ วี คิว นะ
เฮ้ยบินดีอ่ะ
เฮ้ยพี่จะดีอยู่แล้ว เอาซ้ายขวาเป็นไงโอเค
เนี่ยเลยยังเหมือนยังดาวอยู่เลยวะขออีกสักกิ๊กดิ
งั้นก็อัพอีกดิ
ของผมไม่มีหรอก
แล้วทำไมตอนนั้นมันมันมันลอยวะ
ก็เร่งไง เร่งมันก็ลอยเลยสิ นี่เฮียเบามันก็หัวก็ทิ่มลง
ยังโดนนิดนึง
เฮ้ย ฝาไม่มีนะ
เออเฮียกูก็ลืม
เฮ้ยแบตเบิดรัดดีหมดแล้ว มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยร่วงตรงไหนวะเนี่ย
เหนืองเลยพี่
นี่นี่
ดีแล้วตัดอ้อยแล้วอย่างที่บอกอะ
เนี่ย แนวไอ้ต้นยอดใหญ่เนี่ยอยู่ตรงผมเนี่ย
ให้พี่น้อยขึ้นให้ใหม่สิ
ทำเงือกเลยแหละ เฮ้ยลงฝั่งนู้นนี่ว่ากูลืมไอ้เหี้ย
ลงนู่นลงลงหัวสนาม
เออ
เฮ้ยบินดีพี่บินดีว่ะ บินดี เจ็ดสิบก็พอเลยเจ็ดสิบเหลือเฟือเลยนะพี่เอสติ๊ก
เฮ้ยไฟไฟไฟ
เอาเลี้ยวสิเลี้ยวสิ
ถ้าเครื่องสมบูรณ์อย่างเงี้ย
<laughs> ดับเลย แต่ต้องเติมหน่อยละลมมันสวนเยอะนะ
สามแปดว่าแม่แล้วนะ
ยังต้องดึงหน่อยๆอ่ะโอ้โหแม่งลงหวบเลย ลงนิ่มได้แล้วโห
ไหลไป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 
รอพี่เวลา เดินดีครับ
เดินดิเฮียเดินดิเฮ้ยบินดีพี่แต่แต่อาจจะไม่ล่องเหมือนพีให้
ปิด ปิดปิดสวิตช์แล้วปิดรีโมทให้ด้วย
ไปครับ ไปครับไปเก็บชิ้นส่วน ไกลลิบเลยครับ ดูดิ ฝาหายไปแล้ว
เฮ้ยบินดีให้ได้ ปีกมัน